ช่วง พ่อค้าแซ่บ
ครับ กลับเข้าสู่ช่วงพ่อค้าแซ่บกันนะครับเรายังอยู่กับแม่ค้าแซ่บนะครับอาจารย์นันนะครับที่ M Dent Shop นะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับสัปดาห์ที่แล้วก็แปรงสีฟันยาสีฟันนะโอ้โหซื้อครบแพ็กเกจ100
ค่ะ
เดียวนี้ได้ครบหมดนะอาจารย์
ค่ะ
วันนี้อาจารย์นันมีอะไรมานำเสนออีกครับอาจารย์ครับ
ก็หลังจากแปรงฟันให้ถูกวิธีแล้วเนี่ยค่ะอีกอย่างหนึ่งที่จะช่วยนำพาฟลูออไรด์เข้าไปเจอฟันได้มากขึ้นนะโดยเฉพาะซอกฟันอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องใช้น้ำยาบ้วนปาก
ครับ น้ำยาบ้วนปากถามจริงจังว่ามันจำเป็นไหม
ในบางคนจำเป็นค่ะใน
อ๋อ
คนที่มีความเสี่ยงฟันผุเยอะๆเราเอ๊ะทำไมเราฟันผุบ่อยจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะลองใช้น้ำยาปะ
ครับ แนะนำมันนี้
ใช่ลองใช้น้ำยาบ้วนปากเพิ่มนะคะใช่อาจจะเพิ่มเป็นวันละสัก2ครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับ
เวลาใช้เนี่ยใช้เสร็จแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งทานอะไรตาม30นาทีใช่เพราะว่าฟลูออไรด์มันยังต้องคงอยู่ในปากก่อน
อ๋อ อ๋อนะครับอาจารย์อันนี้มีน้ำยาบ้วนปากขายผมเห็นมี2สี
ใช่ ค่ะมี2สีมี2รสมี2ขนาด
2ขนาดนะอันนี้คือน้ำยาบ้วนปากที่ใช้แบบทั่วไป
ค่ะอันนี้ ผสมฟลูออไรด์ ใช่ค่ะ
ใช้แบบทั่วไปเลยนะครับอาจารย์
ค่ะ
ใช้
ผสม
ผมเพิ่งรู้จากอาจารย์นะว่า ห้ามทานอะไรครึ่งชั่วโมง
ใช่ มันก็เหมือนกับเราเคลือบฟลูออไรด์ค่ะ
อ
ค่ะ ถ้าเกิดืว่าเราบ้วนแล้วเนี่ย
ม
แล้วเราก็บ้วนน้ำทิ้งเลย หรือว่าไปทานน้ำเลยอะไรอย่างเงี้ยฟลูออไรด์อ่ะ
อืม
มันก็จะไม่ได้เกาะอยู่ในปาก ก็ยังไม่ทันทำงานเลยเราก็ทิ้งลงท่อแล้ว
อืม
ก็บ้วนไปก็เสียดายตังค์
อ๋อ จุดเด่นอาจารย์จุดเด่นของ
ค่ะ
M Dent
จุดเด่นของ M Dent ก็คือมันเป็น ราคาถูก
แน่นอนอยู่แล้วอาจารย์ขายแบบไม่เอากำไรจุดเด่นอีกอย่างมันจะแบบมันแสบปากไหมอาจารย์หรือว่า
ค่ะ ไม่แสบปากค่ะ ไม่ผสมแอลกอฮอล์นะคะ เพราะว่าน้ำยาบ้วนปากเนี่ยตอนคือเรางานวิจัยต่างๆ
อ๋อ
มากมายเนี่ยก็คือบอกแล้วว่าเราไม่ควรจะบ้วนแอลกอฮอล์ในปากค่ะ
อืม อ๋อ
ใช่เพราะฉะนั้นนี้ก็คือไม่ผสมแอลกอฮอล์มีผสมฟลูออไรด์ 500 ppm
โอเค มี 2 รสชาติให้เลือก
ใช่มี2รสชาติให้เลือก
รส fresh นะครับกับรส
อ่ะรสสตรอเบอรี่ค่ะรสสตรอเบอรี่กับรสมิ้นท์ค่ะ
ก็เป็นเหมือนกันนะสตรอเบอรี่นะครับ กับกลิ่นมิ้นท์ ราคาครับอาจารย์ครับขวดใหญ่อย่างนี้
ราคาขวดใหญ่นี้60 บาทเท่านั้นค่ะ
60 บาทนะครับแล้วถ้าเป็นขวดเล็กนะฮะ
ขวดเล็ก35 บาทค่ะ
35 บาทนี่คือพกพาได้นะครับ210
ใช่ค่ะ
มิลลิลิตรนะครับถ้าขวดใหญ่ก็500 มิลลิลิตรนะครับอาจารย์นัน
ใช่ ค่ะ
ถัดไปครับยังอยู่ที่น้ำยาบ้วนปากนะอาจารย์
ค่ะ
ผมเห็นอันนี้มันแตกต่างกันยังไงครับอาจารย์ครับ
น้ำยาบ้วน อันนี้ค่ะเป็นน้ำยาบ้วนปากที่ สำหรับฆ่าเชื้อ ค่ะมันจะเขียนว่า chlorhexidine ค่ะ
อ๋อให้ท่านสังเกตนี่นะฮะอันนี้จะสำหรับฆ่าเชื้อนะครับ
ค่ะเป็นน้ำยาบ้วนปากที่ คนที่อาจจะผ่าฟันคุดมานะคะผ่าฟันคุดแล้วคือป้องกันแผลติดเชื้ออย่างเงี้ยค่ะคุณหมอก็จะจ่าย chlorhexidine mouthwash ให้คนไข้อาจจะลงมาซื้อนะคะเนาะคือมันจะฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้หมดเลยค่ะ
ทั่วไปอาจารย์สมมติว่าผมอยู่เฉยๆผมไม่ได้ผ่าฟันคุดไม่ได้มีอะไรผมเอามาบ้วนได้ไหม
ใช่ บ้วนประมาณสัก2 อาทิตย์
2 อาทิตย์ครั้งหนึ่ง
ค่ะ 2 อาทิตย์ไม่ใช่ค่ะบ้วนประมาณสัก2 อาทิตย์เท่านั้นไม่เกินห้ามเกินเพราะถ้าเกินเนี่ยอันนี้ถ้าใช้เกินเนี่ยมันจะฆ่าแบคทีเรียทั้งดีและไม่ดีมันฆ่าหมดเลย
อ๋อ อ้าวตายเลยคราวนี้เสร็จเลย
ใช่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสมดุลของแบคทีเรียเราจะเสียไปนะคะอาจจะติดเชื้ออย่างอื่นได้อันนี้ใช้เฉพาะ
อ๋ออันนี้ใช้
ช่วงเวลา
ช่วงเวลาใครอยากไปซื้อ <laughs> มาบ้วนเล่น
ใช่อย่าไปซื้อมาบ้วนเล่นแต่ว่าสามารถบ้วนเล่นอย่างเช่นแบบเอ้ยเราฟันผุบ่อยจังเลยบางทีเขาก็ใช้อันเนี้ยจ่ายเพื่อให้ คนไข้ที่อาจจะลดช่วยลดจำนวนเชื้อสักช่วงหนึ่ง
อ๋อ
ค่ะหรือคนไข้ที่ตอนนั้นอาจจะแปรงฟันไม่ได้เช่น หกล้มมาตรงนี้มีแผลอยู่แปรงฟันแล้วเจ็บก็คือเอาเนี้ยชุบผ้าก๊อซแล้วก็เช็ดได้ค่ะ
ผมสมมติผมมีแผลในปากกัดโดนเหงือกอะไรงี้จะโดนผนังใช้อันนี้
ค่ะ ใช้อันนี้สักประมาณอาทิตย์หนึ่งใช่คือทั้งหมดแล้วเนี่ยใช้ไม่เกิน2
ได้ อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์
อันนี้ราคาครับอาจารย์
อันนี้ราคา45 บาทค่ะ
45 บาทนะครับโอ้45
ใช่ค่ะ
บาทเองนะอันนี้ก็เป็นเฉพาะหน่อยนะครับมาอีก
ใช่เฉพาะมากขึ้น
ขยับมาอีกอันนึงครับอาจารย์นันครับ
ค่ะ
อันนี้
อันนี้เป็นน้ำยาบ้วนปากเฉพาะสำหรับคนที่ ปากแห้ง นะคะคนที่มีภาวะปากแห้ง อย่างเช่นคนที่ฉายแสง
อ๋อ
เป็นมะเร็งแล้วต้องฉายแสงอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องฉายแสงเท่านั้น
ใช่หรือได้รับยาบางอย่างเช่นเคโม ค่ะยาบำบัดเคมีอะค่ะ
คือปากเขา
ใช่
ภายในช่องปากเขาจะแห้งกว่าปกติ
ภายในช่องปากจะแห้งเพราะว่าต่อมน้ำลายเนี่ยไม่ทำงานอาจจะเสียไปหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะต่อมน้ำลายไม่ทำงาน
ก็ ต้องมาใช้เฉพาะอันนี้เท่านั้น
ใช่อันนี้ก็จะเป็น มีฟลูออไรด์ด้วยป้องกันฟันผุด้วยเพราะ
ครับ
ว่าถ้ายิ่งปากแห้งอ่ะโอกาสฟันผุก็จะยิ่งเยอะขึ้นด้วยนะคะแล้วก็แสบปาก
ก็ไม่แนะนำสำหรับคนทั่วไปที่จะเอามาใช้
ไม่จำเป็นนะคะใช้แบบนี้ก็พอ
ไม่จำเป็นเลยใช้แบบนี้เลย
ค่ะ
อันนี้คือสำหรับ
ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่า
สำหรับผู้ป่วย
ผู้ป่วยที่ไปฉายแสงมา
ใช่ค่ะหรือได้รับยาบางชนิด
ใช่ไหมครับ หรือได้รับยาบางชนิดที่จะทำให้ปากแห้ง
ที่ทำให้ปากแห้งค่ะ
ใช่ไหมครับก็ใช้ผลิตภัณฑ์โอ้โหนี่
มันจะชุ่มชื่น
คือ
ค่ะ
มันมีดีกว่า น้ำยาบ้วนปากทั่วไปดีนะอาจารย์ที่อาจารย์ผ่านงานวิจัยมันต้องคัดแยกมีทั้ง ลดแบคทีเรียมีทั้งสารมะเร็งถ้าแบบยังปากไม่ดีอย่างผมนี่ <laughs> ไม่มีอาจารย์ <laughs> ไม่น่าจะมีอันนี้ก็ราคาครับอาจารย์นันครับ
ค่ะ อันนี้ราคา50 บาทค่ะ
50 บาทนะครับสำหรับผู้ป่วยนะครับก็
50 บาทเท่านั้น
หาที่คือเดี๋ยวนี้ไม่มีหายากนิดนึง
ต้องมาซื้อที่นี่หรือว่าสั่งซื้อจากออนไลน์ก็ได้ค่ะ
ก็มาซื้อที่นี่ สั่งซื้อออนไลน์ก็ได้นะครับ นอกอันนี้คือผลิตภัณฑ์โดยทั่วไปที่ประชาชนสามารถซื้อหาได้นะครับผ่านช่องทางที่ M Dent Shop ออนไลน์ก็ได้มาที่นี่ก็ได้เฮ้ยผมเห็นมีอะไรตั้งเยอะแยะเลย
ค่ะ
อาจารย์นันครับ
ค่ะเพราะว่าความต้องการของแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะนี่ของประชาชนนะคะอันนี้ของคุณหมอฟัน
พวกนี้เนี่ยจะเป็นอะไรครับ กลุ่มพวกนี้ อ๋อคือมีผลิตภัณฑ์ที่ขายกับประชาชนทั่วไปแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ที่ขายกับหมอฟันด้วย
ใช่สำหรับ ใช่เพราะว่าอย่างศิษย์เก่าของเราอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าคุณหมอฟันที่เปิดคลินิกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ต้องอาศัยของต้องใช้ของในการ
อืม ครับ อืม
รักษาคนไข้นะคะก็สามารถสั่งซื้อได้เช่นกันค่ะ
อ๋อมีผลิตภัณฑ์ที่ขายเฉพาะกับทันตแพทย์โดยเฉพาะเลยเอาสักนิดหนึ่งอาจารย์มีอะไรบ้าง
ใช่ใช่ อันนี้เลยค่ะอันนี้เนี่ยมีขายเฉพาะคณะทันตแพทย์ MAHIDOL เท่านั้น
ที่นี่เท่านั้นที่อื่นไม่มี
เป็นใช่เป็นไทมอล 0.1% เป็นน้ำยาเก็บฟัน
คืออะไรครับอาจารย์ น้ำยา
น้ำยาเก็บตัวอย่างฟัน ค่ะ
อ๋อไม่มีที่อื่นแน่นอน
ไม่มีที่อื่นแน่นอนคือทุกคณะต้องมาซื้อที่นี่
ซื้อได้ที่นี่หมอฟันนะฮะใครเปิดคลินิกนะฮะ
ใช่เราต้องแช่ฟันเพื่ออย่างที่เก็บฟันมาทำแลบเงี้ยค่ะอาจารย์ใช่ก็แช่ที่นี่
ซื้อที่นี่เท่านั้น <coughs> ของพวกนี้
อันนี้เป็นน้ำยาล้างคลองรากฟันเวลาทำ รักษารากฟันค่ะใช่ก็เป็นคลอเฮกซิดีน
ก็
2% นะคะมี น้ำยาล้างคลองรากฟันอีกแบบหนึ่งก็คือ ค่ะ chlorinated soda
อ๋อก็ซื้อที่นี่ได้
2.5% ใช่ซื้อที่นี่ผลิตหมดค่ะอาจารย์
เห็นอันนี้มีจาน3ถุงนี่ไม่ใช่ผงซักฟอกนะฮะ
ใช่ ค่ะ
ไม่ใช่ผงซักฟอก
ไม่ เป่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่นะอาจารย์มันคืออะไรฮะ
ค่ะ ค่ะอาจารย์
อาจารย์นะ
มันคือปูนปลาสเตอร์ค่ะอาจารย์แต่มัน
อ๋อ
ไม่ใช่ปูนปลาสเตอร์ธรรมดามันเป็นปูนยิปซัม
อืม อืม
ถ้าเกิดว่าประชาชนจะซื้อไปโบกบ้านว่าก็ได้อ๋อ
ไม่ได้แพง ว่าซื้อปูนธรรมดาดีกว่า
แพง โอเคค่ะ
อันนี้คือใช้สำหรับทันตแพทย์เท่านั้นใช่ไหมครับ
ค่ะ อันนี้สำหรับใช่ค่ะก็คือในการทำฟันเนี่ยค่ะในการทำฟันปลอมหรือว่าทำอะไรที่จะต้องทำแบบจำลองฟันออกมาเนี่ยค่ะเราก็จะต้องใช้ปูนปลาสเตอร์เป็นตัวหล่อแบบ
อย่างนี้ อันนี้ อ๋อ
ค่ะนะคะมันมีหลายแบบมีสีเขียวสีขาวแล้วก็สีแบบชมพูชมพูนี้นิดนึงนะคะซึ่งใช้ต่างกันไปคนละชนิดนะคะ
คือก็จะเป็นปูนเฉพาะที่จะทำตรงนี้ไม่ใช่ปูนปลาสเตอร์ทั่วไปมาทำได้
ใช่ค่ะก็คืออันนี้เป็นแบบ
ใช่ไหมฮะ
well mix แบบของออของจัดฟันของแบบใส่ฟันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
คุณหมอที่
ค่ะ ใช่
สมมุติว่าถูกแชร์ไปคุณหมอบอกเอ๊ะจะมาซื้อที่นี่มีทำขายอยู่
ใช่ คือที่เนี่ยค่ะอาจารย์คือเราอ่ะ
อืม
ผลิตร่วมผลิตวิจัยและพัฒนาร่วมกับ SCG เพราะฉะนั้นใช่เชื่อมั่นได้ว่า
คนไทยทำเอง
SCG ก็ผลิตปูนยิปซัมอยู่แล้วเนาะ
ครับ
นะคะค่ะอันนี้เราผลิตใช่
มาบวกกับศักยภาพของคณะทันตแพทย์ด้วย
ใช่ก็คือทำให้ปูนเนี่ยมีความสามารถในการต้านเชื้ออย่างเวลาที่เราพิมพ์ปากคนไข้ออกมามันจะมีน้ำลายเนาะก็มีเชื้อมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม ครับ
เทปูนเนี่ยมันไม่ ปูนนี่ก็สามารถยับยั้งเชื้อได้ anti-bacterial antimicrobial
โอ้โหแต่ไม่แนะนำให้ประชาชนทั่วไปซื้อไปเทใส่ปากเล่นนะฮะ
อ๋อแน่นอนค่ะไม่ได้
หมอบอกฆ่าเชื้อไม่ได้นะมาบ้วนปากด้วยอันนี้ดีกว่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์อย่างอื่นอีกใช่ไหมฮะ
ใช่พวกผลิตภัณฑ์อื่นๆที่คุณหมอสามารถใช้ในคลินิกได้ค่ะสั่งซื้อได้หมดเลย
ก็ เวลาเราน้อยก็ไม่สามารถที่จะเจาะลงไปได้ว่าอะไรยังไงก็ติดต่อมาที่
ใช่ค่ะ
M Dent Shop
ไลน์ ค่ะ Line
นะครับ
Facebook M Dent Shop หรือว่าเดี๋ยว add ไลน์ตามที่ขึ้นให้ก็ได้นะคะค่ะต้องขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะ
นะครับโอ้โหแหมมา สองเทปเลยนะอาจารย์นันแล้วก็สนุกสนานมากนะครับตั้งแต่อาจารย์นันพาชมแล้วก็มาขายของอาจารย์ไม่ธรรมดานะเดี๋ยวถัดจากนี้อาจารย์เปิดร้านได้อีกร้านหนึ่งเลยนะเป็นขายผลิตภัณฑ์ได้เลยนะครับก็สุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอบคุณอาจารย์นันมากๆนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์นะครับทันตแพทย์หญิงวรนันท์ประพันธ์ศิลป์นะครับสำหรับ
อ๋อ ค่ะ
โอกาสที่ได้มาร่วมใน Miss U ศาลายานะครับตั้ง2เทปแล้วนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ค่ะยินดีมากเลยค่ะ
ครับก็กลับไปที่ห้องส่งอีกครั้งนึงนะครับ ครับก็2ตอน
ครบแล้ว
ตอน
ครบแล้วนะไปเขาเรียก special
อือฮึ
สัญจร
อือฮึ
Miss U ศาลายาตั้งแต่เปิดมานี่
ครับ
special มาเลยเพราะว่า
ตอน
โควิดไปไหน
โควิด
ก็ดีออกไปได้แต่ว่าที่นี่ safe
ใช่ใช่
นะฮะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าก็ไม่ใช่สัปดาห์หน้าอีก2สัปดาห์
ไปไหนครับอาจารย์
นี่
เนี่ยผม
เห็นพับนึกว่าอยู่ในป่า
สงสัยมานานแล้ว กล้องช่วยจับนะสงสัยมานานแล้วคืออะไรเนี่ย
แต่ นึกว่าอยู่ในป่า
ครับ
มีอะไรไหมเนี่ยอันนี้ไม่รู้ว่าดูออกไหม อันนี้นะนี่
กวางแน่นอนตัวนี้
ตัวนี้นะ
อันนี้กระต่ายครับ
น่าจะเป็นกวางกวางกับกระต่าย
ไม่ต้องสงสัยว่าเราอยู่ในป่านะ
ครับ
อ่า
อีก2สัปดาห์นะเราจะไปบุกพื้นที่ของนติก
อ่า
ครับ
เราจะพาทุก
รัง
ดีครับ
ท่านกลับสู่
ฐานทัพนติกนะ
Miss U ศาลายา แบบเดิมละ
ครับ
อ่า
ไม่ต้อง special แล้วนะเพราะว่าตอนนี้เริ่มปลดคลายอะไรบ้างนะครับเราจะไปเยือน
อ่า ถิ่นเขา
พื้นที่อะไรอาคารอนุรักษ์
รักสิ่งแวดล้อม
อาคารอนุรักษ์นะเราจะกลับมาดูว่า ระบบ กายภาพของศาลายาเป็นยังไงนะครับเราจะไปเจาะที่แรกเลยนะที่ งานภูมิทัศน์ของกองกายภาพนะแล้วก็รับรองว่าแหมไม่อยากจะจริงๆอุบก่อนมีช่วงเด็ดเพิ่มเติม
อาจารย์ต้อง spoil ต้อง spoil สักเล็กน้อย
ครับ
Miss U Challenge
อ่า
นี่เพื่อให้ตื่นเต้นสักเล็กน้อย
ครับ
เขาเรียก Miss U Challenge
หาเลนครับ
ก็อยากจะทราบนะว่า Miss U Challenge คืออะไรนะครับอีก2สัปดาห์นะครับ พุธที่10มีนาคมนะครับเวลาเดิมนะครับ5 โมงเย็นนะครับกับ Miss U ศาลายานะครับสำหรับ Miss U ศาลายาสัปดาห์นี้นะครับผม โปรดิวเซอร์เอฟนะครับ
ครับผม
ณติ๊กนะครับ
ครับ
ต้องลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับพุธที่10มีนาครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
ครับสวัสดีครับ
ับ